สวัสดีครับทุกคนวันนี้ช่องครัวลุงจ๋านะครับ เราจะไปตามหาวัตถุดิบกันที่ท้องตลาดนะครับ เราไปดูกันนะครับ ว่าวันนี้เราจะได้วัตถุดิบอะไรมาทำเมนูอาหารนะครับ ไปกันเลยครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึงตลาดเทศวิวัฒน์แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาตามหาวัตถุดิบกันเลยนะครับ เราก็หากันจนเจอแล้วครับผม วัตถุดิบที่เราจะทำในวันนี้ก็คือ
เออ
นี่นะครับ หม้อกำลังซับอยู่พอดีเลย ก็คือหอยขมนะครับ ขายกิโลยังไงครับหมอ
เออลูกเจ็ดสิบอะลูก
โลเจ็ดสิบ
โยโยใหญ่อะลูกใหญ่
ครับเดี๋ยววันวัตถุดิบวันนี้เราก็คือหอยขมนะครับ นี่ วิธีการซับตูดมัน เราไม่ต้องไปซับเองอยู่ครับครัวลุงจ๋า เราก็ตามหามันจนเจอนะครับ เอาหอยขมสองโลนะครับร้อยสี่สิบ บาทครั
Ya tu lo nyasi nak keras je.
บ
Aku apa bangat.
รอเหมาะซับอยู่นะครับ หอยขม
Lama ya.
ได้แล้วยังหมอ
ได้แล้ว
โอเคเอามาเลยครับ
นี่เอาลูกนี่อืมอืมอืมสวย
หอยขมสองกิโลนะครับ
นี่นี่นี่เล็ก อื
<laughs> โอเคสวย
ม นี่นี่หอลูกเล็กอะไรมาให้นี่เออ
สวยแล้วครับ ครับผมหอยขมสองโลขอบคุณครับหมอ
จ้า
ครับ หอยขมสองกิโลนะครับ
จ้า
ครับเอาใบชะพูหน่อยครับกำเท่าไหร่เอ่ย ห้าบาทแค่ไหนเอ่ยสักทีแกงได้ ครับ กาครับน้ำกะทิสักครึ่งกิโลครับ ไว้แกงกับหอยขมครับ น้ำกะทินะครับ ขอบคุณครับ ได้แล้วนะครับน้ำกะทิครึ่งโล ไปสำหรับหอยขมสองกิโล เดี๋ยวเรากลับไปที่ห้องไปทำกันเลยนะครับ ไปดูวิธีทำกันครับไปครับหลังจากเราไป ตามมาวัตถุดิบกันมาเสร็จนะครับ เราได้หอยขมกันมาวันนี้ เราจะทำเมนูแกงหอยขม มี หอยขม ใบชะพลู น้ำกะทินะครับ หอยขมเราซื้อมาสองกิโลน้ำกะทิหนึ่งกิโลนะครับแยกหัวกับหางมันนะครับ ตอนแรกซื้อกะทิ ครึ่งกิโล ไม่พอนะครับคิดว่าไม่พอเห็นน้อยขมเยอะก็เลย ซื้อน้ำกะทิเพิ่ม เป็นหนึ่งกิโลนะครับ เดี๋ยวเรามาล้างหอยแล้วก็ล้างใบชะพลูกันนะครับมาครับ หลังจากล้างจนสะอาดแล้วนะครับเราก็มาซอย ไว้เลยครับ ใบชะพลู ที่เราซอยเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาล้างหอยกันต่อเลยนะครับ ล้างจนกว่า มันจะสะอาดนะครับไม่มีเป็นสีดำ หลังจากเราล้างเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งหอยขม ใบชะพลู เดี๋ยวเรามา ปรุงกันเลยนะครับ มาครับ เดี๋ยวเอากระทะไฟฟ้าคู่ใจขึ้นมาก่อนนะครับ วันนี้ใช้เครื่องแกงกะทินะครับหรือจะใช้เครื่องแกงผัดเผ็ดก็ได้นะครับใครไม่มีเครื่องแกงกะทิ จะเป็นส่วนหางกับส่วนหัวนะครับกะทิ ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ เราใส่หางกะทิไปนะครับ เราใส่หางกะทิไป ใช้ไฟอ่อนนะครับใช้ไฟอ่อน ใส่หางกะทิไปพอ พอเดือดนะครับอย่าให้ กะทิแตกมันแล้วเราใส่เครื่องแกงไปนะครับอย่าทันให้กะทิแตกมันนะครับ ใส่น้ำกะทิหนึ่งกิโล ตั้งไว้แค่ พอเดือดนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะใส่เครื่องแกงกันไป เริ่มเดือดแล้วลุงจ๋าจะใส่เครื่องแกงไปนะครับลุงจ๋าจะใช้ความเผ็ดกลางๆจะใช้สักช้อนครึ่งนะครับ ถ้าเผ็ดมากแรงเดี๋ยวเวลาจุกปากลิ้นครับ ใช้หนึ่งช้อนนี้นะครับ ใส่เคยครับ ใส่เคยลงไปนิดนึงด้วย ไม่มีจะเผ็ด เพิ่มเครื่องแกงสักนิดนึงครับ หอยขมที่เราล้างแล้วนะครับใส่ลงไปเลย หล่อนท้าเลยครับ ใบมะกรูดซอยด้วยนะครับ เราซอยใบมะกรูดไว้ก่อน ไว้ใส่โรยปิดท้าย หลังจากใส่ใบชะพลูเสร็จ มาปรุงรสกันนะครับ เพิ่มเกลือครับ เกลือนิดเพิ่มความเค็มครับ น้ำตาลครับ ผงความร้อยครับ เกลือน้ำตาลผงความร้อยครับแค่นั้นนะครับสามอย่าง ชอบความกลมกล่อมแบบไหนเติมตามเตะปากตัวเองเลยครับ ความเผ็ด รสชาติความเผ็ดได้แล้วครับเผ็ดมากกว่านี้ปากอินครับ เราก็ใส่ ใบชะพลูนะครับ ใส่ใบชะพลู โรยลงไปเลยครับ ตามด้วยใบมะกรูดครับ ราดหัวกะทิแล้วก็ ผัดสองสามสี่ครับ ราดหัวกะทิลงไป เสร็จนะครับสำหรับเมนูวันนี้ของครัวลุงจ๋านะครับแกงหอยขม อย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครัวลุงจ๋ากันด้วยนะคะ